คุณรู้ไหมว่าสุดยอดเคล็ดลับหนึ่งเลยนะของทั้งการปิดการขายและการ manifest นะคือคนจะรู้สึกกับคุณในแบบที่คุณรู้สึกกับตัวเองแปลว่าถ้าวันนี้คุณมีความมั่นใจคนอื่นจะมั่นใจตัวคุณไหมถ้าวันนี้คุณรู้สึกเดาตัวเองกูเก่งจริงเปล่าวะคนก็จะรู้สึกเดาตัวเองว่าไอเนี่ยมันเก่งจริงหรือเปล่าผมเคยมีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งเขาทำคอนเทนต์ดีมากทำเพจดีมากโหโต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 แล้ววันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นไม่รู้มาคิดเองว่ากูเก่งจริงเปล่าวะกูเจ๋งจริงเปล่าวะหรือว่าที่ทำทำมาถูกหรือเปล่าวะพอเดาขึ้นนั่นแหละพอสงสัยเดาว่าแปลว่าสงสัยสงสัยแค่นั้นแหละทุกอย่างที่ทำมาคือพังหมดเลยเพราะมันสงสัยไงเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสงสัยคนอื่นเขาก็จะสงสัยแบบเดียวกับที่คุณสงสัยแต่ถ้าคุณมั่นใจกับตัวเองคนอื่นก็จะมั่นใจแบบเดียวกับที่คุณมั่นใจดังนั้นถ้าเกิดจะมองในแง่ manifest ก็คือว่าทุกอย่างในโลกนี้สิ่งที่อยู่ข้างนอกมันคือกระจกสะท้อนสิ่งที่อยู่ข้างในถูกไหมดังนั้นพอคุณมีความมั่นใจสิ่งที่อยู่ข้างในมีความมั่นใจข้างนอกก็จะสะท้อนสิ่งนั้นนะกลับเข้ามาสิ่งที่ตรงข้ามกับความมั่นใจคืออะไรคือความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมันดูไม่มีคุณค่าหรือว่าเขาเรียกว่า seek approval ก็คือคนที่ต้องการการอนุมัติหรือคนที่ต้องการคุณค่าจากสิ่งภายนอกเข้ามามันจะมีคนประเภทนี้มันอาจจะเกิดจากตอนเด็กๆที่เขาขาดแคลนอะไรบางอย่างต้องพยายามเรียกร้องความสนใจต้องพยายามคนเหล่านี้ก็จะพยายามให้คนอื่นเห็นด้วยกับเขาพยายามทำให้คนอื่นรู้สึกว่าต้องบอกว่าเขาถูกต้องอ่ะพยายามหาคนเห็นด้วยหาคนฟังเขาหาคนซื้อไอเดียเขาคือคนเหล่านี้ไม่สามารถที่จะเต็มได้ด้วยตัวของเขาเองแต่อาศัยปัจจัยภายนอกมาทำให้เขาเต็มคนแบบนี้พอถ้าเกิดข้างในคุณเป็นอย่างนี้นะต่อให้ข้างนอกคุณพยายาม pretend หรือพยายาม fake อะไรก็แต่แต่ว่าอีกคนหนึ่งมันรู้คนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งมันรู้ว่าคุณไม่เต็มคุณมาเพราะต้องการอะไรบางอย่างมา sense ได้นะว่าคุณมาแบบเต็มหรือคุณมาเพราะต้องการอะไรบางอย่างคุณมาเพราะต้องการอะไรบางอย่างจากเขาอ๋อเธอมาคุยกับฉันเธอต้องการอะไรบางอย่างจากฉันอ่า sense ได้พอ sense แบบนี้ได้เสร็จปุ๊บอะสุดท้ายมันจะเกิดปฏิกิริยามันจะเกิดความ reject คุณเคยคุยกับใครไหมแล้วคุณรู้สึกว่าไอ้นี่มันทำแม่งทำแม่งเคยไหมไอ้นี่มันดูแปลกๆไอ้นี่มันดูโลกโลกแปลกๆไอ้นี่มันดูแบบไม่เต็มไม่เต็มไอ้นี่มันดูแบบ needy แปลกๆนี่แหละมันเกิดฉากแบบนี้แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามมันคุยกับใครแล้วเขารู้สึกโอ้คนนี้มันแม่งเต็มคนนี้แบบมันมาแบบไม่กระเฮี้ยนกระหือรือคนนี้มามันน่าคุยด้วยอะเวลาคุณไปขายของเหมือนกันคุณไปขายของคุณไปเจอเซลล์ที่แบบบางทีคุณเจอเซลล์น้องใหม่หรือบางทีขายตรงเห็นจ้าสุดขายตรงเนี่ยไปเจอกับพวกเด็กตัวใหม่ๆอย่างเงี้ยใช่ไหมเพิ่งจะสมัครเข้ามาไปชวนเข้ามาทำธุรกิจแต่ตัวเองบ้านก็ยังไม่มีรถก็ยังผ่อนอยู่อะไรเงี้ยพอไปชวนเขาทำมันก็ไม่ไม่มีความมั่นใจเพราะว่ารุ่นพี่มันมั่นใจได้รุ่นพี่มันมั่นใจได้เพราะมันมี Lamborghini มันมี Ferrari มีบ้านมีรถมีความสำเร็จแล้วพอตัวเองไม่มีความมั่นใจยิ่งไปชวนมันยิ่งไม่มีความมั่นใจภายในมันยิ่งไม่มีความมั่นใจภายในมันก็ยิ่งพูดออกไปมันก็ไม่มั่นใจคนไปชวนมันก็ไม่สำเร็จนะนะทำไม success case ของคนที่เป็นตัวน้องใหม่ๆมาถึงต่ำกว่าพวกรุ่นพี่สาเหตุมันไม่ใช่ว่าพูดต่างกันต่อให้คุณลอกสคริปต์เข้ามาหมดนะสิ่งที่มันต่างกันคือ inner ข้างในมันไม่เหมือนกัน inner ข้างในของพวกรุ่นพี่อ่ะมันมั่นใจจากภายในไอ้พวก top line upline ข้างบนอ่ะมันมั่นใจจากภายในพอมันพูดแล้วมันมั่นใจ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 ไอ้ฝั่งนู้นก็เชื่อเพราะมันบอกแล้วว่าสิ่งที่คุณรู้สึกอะไรกับตัวเองมันจะรู้สึกแบบนั้นดังนั้นมันไม่อยู่ที่สคริปต์ที่เขาพูดตอนเขาเอาสคริปต์เดียวกับคุณไปพูดแต่ถ้าคนพูดมีความมั่นใจคุณก็ปิดการขายได้มากกว่านั้นโลกภายนอกมันคือกระจกสะท้อนของโลกภายในสิ่งที่คุณรู้สึกกับตัวเองมันคือสิ่งที่คนข้างนอกรู้สึกกับคุณเหมือนกันและมันไม่เกี่ยวกับปัจจัยภายนอกคุณต้องสร้างโลกภายในใหม่ของตัวคุณเองแล้วคุณจะปิดการขายได้และคุณจะ manifest ทุกอย่างได้เนี่ยคือเคล็ดลับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถกด subscribe ติดตามได้ที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ YouTube จะส่งไปเตือนคุณ แล้วคุณจะไม่พลาดความรู้ใหม่ๆครับ